ครับ บุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ ตั้งใจจะตอนหิมาลายันแดงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตอน หาดูคลิปนี้ก่อนครับ เอาดูหิมาลายันแดง กิ่งตอนกิ่งนี้นะครับ เอาไล่ลงไปเลยครับ จากปลายสุดนะครับ ไล่ลงมาเลยเกือบ2 เมตรมั้งต้นนี้นะครับ มาถึงพื้นเลย โอเค หลายท่านก็บอกว่า โอ้ยเวลาซื้อนี่ต้นหนึ่งนะครับ ซื้อไปปลูกแล้วมันไม่ติดลูกอาจารย์ มีแต่ใบ เดี๋ยวผมพาไปชมนะทำยังไงเขาถึงจะติดลูกตลอดปี ทำให้เขาติดลูกไม่ยากครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ เหมือนจะตอนนะ ควั่นเลย อันนี้ผมควั่นไว้ประมาณ1 สัปดาห์ แต่ยังไม่ได้ห่อนะครับ นะยังไม่ได้ห่อ ยังไม่เอาตุ้มมาใส่ ว่าจะใส่วันนี้แหละ เห็นไหมครับ ถ้าที่บ้านท่านนะมันสูงยาวเลยนะครับ สูงชะลูดเลย อันนี้ผมตัดปลายออก ท่านยอมเลย ถ้าท่านไม่อยากตอนนะ ท่านควั่นอย่างเงี้ย ถ้ามันตายก็ไม่ตายไปนะ ถ้าไม่ตาย คือข้างบนนะครับ ถ้ามันจะตายให้ตายไป เราจะเอาข้างล่าง เอาด้านล่างของปุ่มที่เราทำ ซึ่งเขาจะออกใบใหม่นะ แล้วก็จะติดลูกแทบทุกตาเลยนะครับ ทุกตาเลย เหมือนกันหมดเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน ถ้าท่านมีเวลาท่านก็หาอะไรมาหุ้มนะครับ นะ เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำห่อห่อห่อ แล้วก็มามัดหน้ามัดหลัง ติดก็ติดไม่ติดช่างเขา แต่เราต้องการได้ผลเขานะครับ กินผลเขา เหมือนกันทุกต้นเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ติดลูกทันที ติดลูกทันทีนะ หรือพอติดลูกทิ้ง ติดลูกแล้วถ้าท่านไม่อยากตอนก็ตัดทิ้งเลยก็ได้เนาะ คือทำที่ท่านควั่นนะท่านเอาเปลือกมันออกเนี่ย โสเลย โสทิมรดข้างบนนะเนี่ยท่านอาจจะทำสูงๆอย่างนี้ก็ได้นะเกี่ยวกิ่งเขาไว้นะครับ เขาก็จะมีผลให้เราตลอดปี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ถ้าท่านไม่อยากให้เสียเปล่านะท่านก็ตอนเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยมีลูกขึ้นมาตลอดเลยเนาะก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขนะครับ กับการปลูกหม่อนนะครับหิมาลายันแดงนะครับปลูกหิมาลายันแดง เห็นไหมครับ นี่ก็ต้นน้อยแต่แดงขึ้นมาแล้วนี่นะวันนี้ผมก็จะตอนแล้วนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้อย่างนี้ก็ราวๆสักเกือบเดือนนะครับ กว่าที่เขาจะตายนะเขาจะเหี่ยวแห้งตายไปเบ็ดเสร็จเลยนะแต่ก็อายุยืนหมายความว่ากว่าที่เขาจะตาย ถ้าเราไม่ได้หุ้มเขาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอาทิตย์เดียวนะครับเนี่ยอาทิตย์เดียวขึ้นมาหมดเลย ขึ้นมาหมดเลยนะครับ อันนี้เหมือนกัน โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ